สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน EP ที่ 111 นะคะพี่ กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร 0659741521 นะคะ ID Line 0659741521 นะคะพี่ สแกน QR Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะคะพี่ เพื่อส่งรูปภาพกันให้นะคะพี่ วันนี้มาพบกัน EP ที่ 111 นะคะพี่ รายการที่ 1 เลยนะคะพี่ อันนี้จะเป็นชินราชนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นพระกุนะคะพี่ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ องค์นี้เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ น้องได้มาแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะพี่ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องขอคุณพร้อมโอนนะคะพี่ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ แล้วค่อยรับกันไปนะคะ รายการนี้รายการที่ 100 นะคะ อันนี้น้องเปิดไปที่ 100 นะคะพี่ น้องขอค่าเดินทาง 50 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อ เขาเรียกเนื้ออะไรนะพี่ เนื้อว่านนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ นี่ชัดๆกันเลยนะคะพี่ ถ้าไม่ชัดยังไง ทักไลน์มาหาน้องนะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะ น้องจะช้าก็ตรงที่ว่าน้องออกไปหาพระข้างนอกนะคะพี่ หรือไปส่งของช่วงบ่าย 2 ไปแล้วนะคะพี่ น้องจะไม่ว่างนะคะช่วงนั้น นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่ 100 นะคะ น้องขอค่าเดินทาง 50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ อันนี้จะเป็น นี่ อันนี้เป็นพระโบราณนะคะพี่นะ น้องได้เลี่ยมเก่ามาแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ เหมือนพระยอดธงเลยนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่ 100 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระ อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะพี่นะ เนี่ยน้องได้มาแบบพร้อมกรอบแบบนี้นะพี่นะ อันนี้น้องไม่ทราบพระอะไรนะพี่นะ แต่น้องดูว่าเก่านะคะพี่ นี่นะคะ ถามเจ้าของ เจ้าของยังไม่รู้เลยพี่ นี่นะคะพี่ อย่างว่าคนอายุมากแล้วนะคะพี่ แกก็คงอาจจะจำไม่ได้ ขนาดน้องยังไม่รู้จักเลยอ่ะ นอกจากจะเซิร์ชใน Google อย่างเดียวนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่ 100 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ อันนี้จะเป็น พิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย วันนี้น้องได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ อันนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่ออะไรนะ น้องลืมอีกแล้ว นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เดี๋ยวน้องนึกก่อนนะพี่ โอ้ เวลาน่าจะจำได้เวลาขึ้นไลฟ์ลืมทุกที ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะพี่เนาะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญลายแอนฉลุแบบนี้เลยนะคะ พี่ใช่เหรียญหรือปู่อิ่มไหม เหรียญปู่เอี่ยมอ่ะ เดี๋ยวถ้าไม่นั่นยังไง เดี๋ยวน้องนึกออกนึกน้องบอกนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้เราเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระ พิมพ์อะไรนะคล้ายๆ อันนี้จะเป็นพระกุนะพี่ นี่นะคะ เราได้มาความเก่าแบบนี้เลยนะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ นี่นะคะพี่ ไม่ชอบไม่เป็นไร เดี๋ยวเผื่อ EP หน้าน้องหาพระมาเผื่อพี่ชอบนะคะพี่ช่วยน้องกดไลค์หน่อยนะคะพี่ นี่องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ อันนี้จะเป็น5ชาย นี่นะคะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ ไม่มีชำรุดตรงไหนนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9จะเป็น พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่นะคะพี่ วันนี้น้องได้มาอีกหนึ่งองค์นะคะพี่ น้องไปเช้านี้ นี่นะคะ บางทีก็ไปช่วงบ่ายถ้าเช้าไม่ทันนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย เก่าๆกันเลยนะคะพี่ น้องได้กำไรไม่เยอะนะพี่นะ ได้กำไร10 บาท 20 บาทนะคะพี่ นี่นะคะ น้องขอคนพร้อมโอนนะคะพี่ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ น้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่โอนให้ตอนเช้ากลางวันบ่ายและเย็นและค่ำนะคะพี่ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพี่ ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะพี่นะ กิจการเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะน้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่10นะคะ อันนี้จะเป็นพระรอดนะคะพี่ น้องได้มาเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่นี่นะคะ พระรอด อันนี้จะเป็นแถวทางเหนือนะคะพี่เก่าๆแบบนี้กันเลยนะคะ นี่นะคะดูช้าๆดูให้ชอบและให้ถูกใจก่อนนะคะพี่ค่อยรับกันไปนะคะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านน้องได้นะคะพี่น้องไม่ว่าอะไรแต่ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่น้องฝากแม่ค้ามือใหม่หน่อยนะคะ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ อันนี้จะเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะพี่นะนี่นะคะพี่ น้องได้มาแบบนี้เลย นี่นะคะ คนเก่าคนแก่ชอบเก็บนะคะพี่แบบนี้ บางทีน้องก็มาตีเอามาเลยหลายองค์เป็น10 องค์เลยนะพี่นะนี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะพี่ อันนี้จะเป็น สมเด็จนะคะพี่อันนี้น้องไม่ทราบพิมพ์อะไรพิมพ์ใหญ่ไหมคะพี่แบบนี้ นี่นะคะ น้องเจอเนื้อแปลกๆมาแบบนี้อีกแล้วนะคะพี่นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ วันนี้ น้องได้สวยๆมานะคะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่องค์นี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ อันนี้จะเป็น พระปิดตานะคะพี่ น้องได้มาแบบเก่าโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะเก่ามากเลยเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ อย่างนี้น้องได้มาเปลือยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ชัดไหมคะพี่ ถ้าไม่ชัดยังไงทักมาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะพี่บางทีน้องก็ มองจนตาลายเหมือนกันแล้วนะคะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่สภาพสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะ นี่องค์นี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ เนี่ย สภาพสมบูรณ์นะคะพี่สวยงามมากเลยนะคะพี่ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยตรงนี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะพี่ อันนี้จะเป็น พิมพ์ขี้ตานะคะ อันนี้น้องไม่ทราบกี่ชายนะคะพี่ นี่นะคะพี่น้องได้มา วันนี้ได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะพี่นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลย โอ้นี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะพี่ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ไม่มีบิ่นไม่มีชำรุดตรงไหนนะคะพี่ นี่นะคะ สภาพชัดเจนมากเลยนะพี่นะ โอ้นี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะพี่ อันนี้ น้องไม่ทราบว่าเป็นเหรียญอะไรนะคะพี่เนี่ยพระอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น้องดูแค่ความเก่าเองนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เนี่ยเก่าแบบนี้เลยแปลกมาก นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะพี่ อันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะพี่หน้าปี05นะคะ วันนี้น้องได้มา1องค์นะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ เนี่ย สวยงามเลยนะคะพี่นี่นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกับน้องเดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้นะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะพี่ชัดไหมคะถ้าไม่ชัดยังไงสแกน QR code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องนะคะเดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้นะคะพี่ ต่อไปรายการที่21นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จนะพี่น้องได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่อันนี้ได้มาพร้อมเลี่ยมนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ นี่เราได้มาเก่าเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่สวยๆกันแบบนี้เลย นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ เก่ามากเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่23นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ นี่จีวรคมชัดเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะพี่นะ ชัดไหมคะพี่ แคปรูปแคปเบอร์บอกเบอร์ให้ตรงนะคะพี่เดี๋ยวน้องจะได้หาถ่ายรูปให้นะคะพี่ น้องจะได้ไม่งงนะคะพี่ นี่องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่แตกลายงานแบบนี้เลย นี่นะคะพี่น้องว่าสวยนะคะพี่ แต่ไม่รู้พี่ๆจะสวยเหมือนน้องหรือเปล่านะ พระนะคะพี่ นี่นะคะ เก่าๆกันเลยนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะพี่องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่25นะคะพี่25จะเป็นนี่นะอันนี้จะเป็นอะไรนะพระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะพี่อันนี้เจ้าของบอกน้องมานะ นี่นะคะพี่น้องได้เก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะองค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่26นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่มีข้าวขี้เบ้าแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะองค์นี้ต้องเปิดอยู่ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระกุนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เนี่ยมองเห็นชัดไหมคะพี่ ถ้ามาใช้ยังไงทักมาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะพี่ สแกน QR code มาเพิ่มเพื่อนหรือจะทักเฟซของลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงินก็ได้นะคะพี่ เดี๋ยวน้องส่งรูปให้นะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะพี่ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ เนื้อสวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ อันนี้น่าจะเป็นสีชายนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย เก่าบึกเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่30นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะ อันนี้จะเป็น5ชายนะคะเนี่ย อ้วนล่ำแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่31นะคะพี่ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะ นี่นะคะพี่น้องได้มาแบบนี้เลย เก่าๆกันเลยนะคะพี่ไม่มีชำรุดตรงไหนนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจ ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะพี่นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่32นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ อันนี้เป็นวัดท่าล่อนะพี่นะ นี่นะคะ น้องได้มากี่วันกี่วันก็หมดนะพี่นะ นี่นะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะน้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่33นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้กันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยหาไม่ได้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่34นะคะ34ก็จะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่อันนี้จะเป็นสามชายนะคะ นี่น้องได้มาเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่35นะคะพี่ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ไหมคะพี่ นี่อันนี้จะเป็นก้างปลานะข้างหลังเนี่ย นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ นี่นะคะ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่36นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ น้องได้เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลย นี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่ตรงนี้นี่นะคะพี่ มองเห็นชัดกันไหมคะพี่ นานๆทีน้องจะได้เจอเก่าๆแบบนี้พร้อมเลี่ยมนะคะพี่ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะเจอเลี่ยมนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่37นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนี่นะคะพี่ มีตะเข็บด้วยนะคะ นี่นะคะพี่องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ วนลำแบบนี้เลย น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ พี่น้องขอแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะ พี่ น้องขายจริงส่งจริงนะคะ น้องต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ พี่เพราะน้องไม่ได้เก็บปลายทางเลยนะคะ พี่ ต่อไปรายการที่38นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่น้องได้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่สวยงามมากเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่องค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่39นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ มีคราบขวดคราบเม็ดทรายตามเบ้าด้วยนะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อสวยๆกันทั้งนั้นเลย นี่นะคะองค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่40นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ อันนี้จะเป็น5ชายนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ชัดไหมคะพี่ถ้าไม่ชัดยังไงถ้าขอรูปเพิ่มเติมจาก น้องได้นะคะพี่ นี่องค์นี้เราเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่41นะคะพี่ น้องจะเป็นลมไปแล้ว ลมจะจับ ขายผิดราคาหลายองค์เยอะจัด ต่อไปรายการที่41นะคะพี่ นี่อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะนี่นะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะพี่ นี่นะคะ ใครปิด EP ที่ได้ไม่ทันมาปิด EP นี้ได้นะคะพี่ EP ที่111นะคะ ต่อไปรายการที่42นะคะ อันนี้ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ข้างหลังเป็นรูปอะไรน้องไม่ทราบนะคะเนี่ยน้องได้มา2องค์นะคะ นี่นะคะพี่ อย่าปิดพระน้องเล่นนะคะพี่น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะจะได้ไม่เสียเวลาทั้งคู่นะคะพี่นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่43นะคะ อันนี้จะเป็น พิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ถ้าไม่ชัดยังไงทักมาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่43นะคะ44 43ไปแล้ว ต่อไปรายการที่44นะคะ น้องจะเมาจริงเนี่ยดูเร็วเนี่ย นี่นะคะพี่ นี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะอ้วนล่ำบึกเลย องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะน้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่45นะคะ ช่วงท้ายจะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ น้องต้องเอามาประหลับประลายนะคะพี่ นี่นะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไป อย่าลืมช่วยน้องกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะพี่น้องขอขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะ องค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่46นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่47นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ เนื้อเขียวเนื้อเขียวแบบนี้เลยนะคะ มีคราบขวดคราบเม็ดทรายเต็มตามซอกนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่48นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ อันนี้ไม่แน่ใจ4ชายหรือ5ชายนะพี่ นี่นะคะพี่ เนื้อสวยๆเก่าๆกันแบบนี้เลย นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่49นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาสร้อยสองวานนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ หาไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะพี่ น่าสวยมากนะคะ องค์นี้ก็เปิดที่100นะคะ ต่อไปรายการที่50รายการสุดท้ายนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ5ชาย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยแล้วก็รับกันไปนะคะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ ชัดไหมคะพี่ ถ้าไม่ใช่ไงทักมาขอรูปเพิ่มเติมจากน้องได้นะคะพี่องค์นี้เราเปิดที่100นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ วันนี้น้องขอฝาก EP ที่111ไว้ณที่นี้นะคะพี่ ลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงินเบอร์โทร 0659741521 นะคะ ID Line 0659741521 นะคะพี่ สแกน QR Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะคะพี่ วันนี้น้องขอฝาก EP ที่111ไว้ณที่นี้นะคะพี่ สวัสดีค่ะ